สวัสดีค่ะ เด็กน้อยหน้าตาน่ารักกำลังนอนนะคะ
เอาเหาะมาแม่แม่จะได้เอาน้ำมา
ค่ะ
ขับมาดีๆลูกไปดีๆก่อนนะ กินข้าวไหมเที่ยงแล้วกินข้าวก่อนลูกไป หนูถ่ายแม่เลยนะ ถ่ายแม่ให้ยังคือมาถ่ายพ่อ
พ่อมองไม่เห็นดี
ถ่ายพ่อแล้วก็ส่งไว้นั่น ส่งไลน์
ไลน์ไม่ได้ คลิปวิดีโอ คลิป
ส่งคลิปวะ เล่นคลิปเลยวะ
วันนี้อากาศแจ่มใสดีนะคะ อู้แสงแดด สว่างจริงๆ บ๊ายบายนะคะวันหน้ามาชมกันใหม่